Honda Accrod นะครับ ท้าย 2 ก้อน ปี 1997 เกียร์ออโต้ รถบ้านสภาพสวยนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น ช่วงล่างดีนะครับ สีสันสวยนะครับ ภาษี 68 ประกันชั้น 4 นะครับ ดิสเบรก 4 ล้อ รถสวยพร้อมใช้งานมาก รถขับดีเครื่องเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างดีมากครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะครับ ขับทางไกลสบายๆ ภายในเป็นสีเบจนะครับ สวยสะอาด ลายไม้นะครับ วิทยุ JVC ใช้งานได้ปกตินะครับ ภายใน สีเบจสวยๆไฟฟ้ารอบคัน กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับ เครื่องหัวฉีด VTEC นะครับ เครื่อง VTEC สวยๆนะครับ หน้าหลังเดิมไม่เคยชน แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ใครที่สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ